ประชาชนคาดหวัง ว่าจะมีผู้นำที่มาดูแลปากท้องประชาชนให้กินดีอยู่ดี แต่ผู้นำคนนั้นจะเป็นใคร ต้องว่ากันเป็นเรื่องๆไป สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟัง ผม YouTube ช่องชำแหละ อาจารย์คมการเมือง ก็จะมาพูดคุยวิเคราะห์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครองของบ้านเราครับ ประเทศไทยเราเองนี่แหละ เพราะว่าการเมืองการปกครองเนี้ยอยู่คู่กับคนไทยมาตลอดครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับการดำรงชีวิต ภาษีค่าแรง และก็ สินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ ก็ว่ากันไปตามเหตุและผลครับผม ตอนนี้ประเทศเรานะครับ ต้นปี 66 ก็จะมีการเลือกตั้งครั้งใหญ่ โดยเป็นการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่หรือรัฐบาลชุดใหม่นี่แหละครับ เพราะว่ารัฐบาลของลุงตู่หรือนายกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะหมดวาระในปี 66 นะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับพรรคการเมืองหลายๆพรรคก็เริ่มออกหาเสียงนะครับ ตอนนี้แคนดิเดตของนิด้าโพลนะครับ ที่ออกมาก็คืออันดับหนึ่งเลยน่าจะเป็นพิธาลิ้มเจริญนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลครับ ก็พรรคก้าวไกลจริงๆเป็นเงาของอนาคตใหม่นะครับอนาคตใหม่โดนยุบพรรคไปนะครับแล้วก็กรรมการบริหารพรรคโดนตัดสิทธิ์ไปนะครับตอนนั้นแคนดิเดตของอนาคตใหม่เนี่ยเป็นคุณธนาธรนะครับจึงรุ่งเรืองกิจทีนี้ กลายเป็นว่าตอนนี้ คุณพิธาลิ้มเจริญเนี่ยออกมาทำเป็นพรรคก้าวไกลนะครับเพราะว่ามันยังมีคณะสสนะครับที่ไม่ได้โดนตัดสิทธิ์นะครับอาจจะโดนตัดสิทธิ์เฉพาะ กรรมการบริหารพรรคนะครับ แล้วก็หัวหน้าพรรคอะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้คือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตอนนี้ ในนิดาโพลก็ชัดเจนครับ พิธาลิ้มเจริญเนี่ยคะแนนนำนะครับคะแนนนำส่วนลุงตู่เนี่ยมาเป็นอันดับ2ลุงตู่นี่ก็คือพรรคพลังประชารัฐครับ ก็คือลุงตู่เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยนี้อยู่นะครับผมก็จะหมดวาระในปีพ.ศ. 2566 ครับ ก็จะมีการเลือกตั้งทีนี้ลุงตู่เนี่ยต้องเข้าใจด้วยนะครับพรรคพลังประชารัฐเนี่ย คือได้คะแนนเสียงนะครับมาส่วนหนึ่งคือคะแนนไล่บี้กันนะครับยุคนั้นพลังประชารัฐเนี่ยมีคะแนนคู่คี่กันกับ พรรคอนาคตใหม่นะครับแต่เพื่อไทยตอนนั้นล่ะเลือกตั้งได้มาเป็นอันดับหนึ่งในคะแนนเสียงของสสนะครับผมแต่ไม่ได้ไอ ตัวคะแนนของปาร์ตี้ลิสต์ก็คือ คิดเป็นเหตุเป็นผลสสบัญชีรายชื่อกับสส เขตนะครับก็ต้องแยกกันทีนี้ เป็นเหตุเป็นผลครับว่า เพื่อไทยคะแนนสสเขตเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งแต่ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยหรือสสบัญชีรายชื่อเนี่ยเพื่อไทยก็ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ได้นะครับแต่ส่วนของอนาคตใหม่เนี่ยคะแนนก็มาคู่คี่กับพลังประชารัฐ แต่ได้บัญชีรายชื่อมาเยอะครับผมทีนี้ก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่า จากเคสนี้ คือรัฐบาลของลุงตู่เนี่ยพลังประชารัฐเนี่ยต้องไปจับพวกพรรคเล็กพรรคน้อยมานะครับพรรคเล็กพรรคน้อยมา รวมกันเพื่อจะเป็นรัฐบาลนะครับแล้วก็มีกฎหมายใหม่ที่ออกมาก็คือให้สวนะครับมี การโหวตนะครับ ให้ เลือกนายกรัฐมนตรีได้ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จับสวเข้ามานะครับทำให้พลังประชารัฐเนี่ยได้เข้ามาเป็นรัฐบาลแต่เสียงเขาเรียกว่าปิ่มน้ำเพราะว่ามันเบียดกับฝ่ายค้านเนี่ยไม่กี่คะแนนครับผมไม่กี่คะแนนเสียงของสสอะไรประมาณนี้นะครับเบียดกัน คือเบียดกันเกินกันไม่มากครับไม่ถึงร้อย เบียดกันแค่ส่วนหนึ่งไม่ถึงร้อยทีนี้พลังประชารัฐนะครับ ตอนจะเปลี่ยนผ่านเนี่ยต้องบอกตรงๆว่า พลังประชารัฐเนี่ย เป็นพรรคที่ตั้งขึ้นมานะครับ โดยสี่กุมารนะครับสี่กุมารก็คือมันมีอุตมะนะครับ ตอนนั้นนะเป็นคนที่ เป็นแกนนำนะครับ ที่มารวบรวมแล้วก็จัดตั้งพรรคพลังประชารัฐแต่ตอนนี้ก็ออกไปทำขั้วการเมืองใหม่ก็คือไปทำพรรคใหม่นะครับเอาเป็นว่าไม่รู้ว่าพลังประชารัฐเนี่ยตั้งขึ้นมาคือมันรวมกันเขาเรียกว่าจับฉ่าย แต่ถามว่าไอ้ จับฉ่ายเนี่ยจับฉ่ายยังไง จับฉ่ายคือ เอาแต่ละคนมารวมกันนะครับมารวมกันเอาสสแต่ละเขตมารวมกันแล้วก็ดึงพรรคร่วมรัฐบาลมานะครับ มารวมกันแต่ทีนี้ศักยภาพเนี่ยต้องบอกตรงๆว่า พลังประชารัฐเนี่ย บอกตรงๆเจอสภาวะของโควิด -19 19 เข้าไป พลังประชารัฐมีปัญหาครับ การบริหารประเทศก็ค่อนข้างจะต้องบอกตรงๆประชาชนเห็นภาพครับไอ้เรื่องนี้ เพราะว่าที่สำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องปากท้องนะครับปากท้องของประชาชนดันมาเห็นคือคะแนน คนรุ่นใหม่เนี่ยต้องบอกตรงๆว่าตอนนี้นะครับเทคะแนนเสียงไปหาก้าวไกลนี่ค่อนข้างเยอะนะครับ เทคะแนนเสียงไปหาก้าวไกลค่อนข้างเยอะแต่ถามง่ายๆว่าพลังประชารัฐ มีฐานเสียงไหมมีฐานเสียงอยู่ครับมีฐานเสียงแต่พลังประชารัฐ ไปพ่ายแพ้อยู่ที่ เขตหลักสี่นะครับ ของคุณศิระเจนจาคะ ตอนนั้นก็คือคุณศิระโดนตัดสิทธิ์นะครับโดนตัดสิทธิ์จากการเป็นสส ให้ ภรรเมียมาลงแทน กลายเป็นว่าคะแนนเสียง ไม่สามารถสู้เพื่อไทยได้ครับผมเอาเป็นว่าเพื่อไทยก็กินเขตนั้นไปทีนี้ต้องถามตรงๆนะครับว่าบางเขตเนี่ย เพื่อไทยก็มีนโยบายเชิงที่ ประชาชนเห็นชอบมันก็เลยเป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้ตอนนี้พลังประชารัฐเนี่ยก็หลายๆอย่างครับคือเหมือนกับที่การเมืองเราก็เห็นกันผมดูการเมืองมาตั้งนานมันก็หลายๆพรรคมันก็มีบางทีก็ต้องแตกเป็นสิ่งเสี่ยงแต่เป็นสิ่งเสี่ยงเพราะว่าทุกคนก็ต้องการต้องบอกตรงว่าคือไม่มีใครมาเล่นการเมืองฟรีๆครับทุกคนต้องการผลประโยชน์ ทุกการผมต้องการผลประโยชน์ก็ต้องคือบอกว่ามาช่วยเหลือประชาชนนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ช่วยเหลือจริงหรือเปล่า หรือไม่อีกเรื่องหนึ่งครับตัวนี้ต้องว่ากันไปตามเหตุและผลทีนี้เพื่อไทยตอนนี้นะครับเพื่อไทยต้องบอกตรงๆว่า เพื่อไทยเนี่ยเพิ่งเปิดตัว อุ้งอิงนะครับ แพทองธารชินวัตรลูกสาวคนเล็กของ คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกเก่าเพิ่งเปิดตัวมานะครับเป็นกรรมการบริหารพรรคนวัตกรรมอะไรก็ว่ากันไปแต่ จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่า จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี หรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งประชาชนต้องคอยดูเอานะครับว่าเขาจะเสนอใครเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่ตอนนี้คุณหญิงหน่อยนะครับสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ยได้ออกจาก เพื่อไทยไปอีกพรรคหนึ่งนะครับผมเอาเป็นว่าคือต้องบอกตรงๆครับว่าการเมืองเนี่ย เราก็อย่าเพิ่งเข้าใจว่า บางอย่างอาจจะแตกกันหรืออาจจะแตกออกไป เพื่อกลับมารวมอีกทีนึงก็เป็นไปได้ทั้งหมดครับและทีนี้ ต้องบอกตรงๆว่าอุ้งอิงเนี่ยกระแสแรงขึ้นมานะครับนิด้าโพลเนี่ยบอกได้เลยว่าขึ้นมาเบียดกับคะแนนของลุงตู่ ลุงตู่นี่อยู่อันดับ2จากคุณพิธาลิ้มเจริญนะครับให้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ ให้คุณพิธาลิ้มเจริญเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะครับในนิด้าโพลเพราะว่าคะแนนเสียงจากคนรุ่นใหม่คนรุ่นกลางเนี่ยเทไปหาเขานะครับแต่ส่วนการมาเปิดตัวอุ้งอิงนะครับที่เป็นในประธานกรรมการบริหารพรรคเนี่ย ต้องบอกตรงๆครับว่า ทางเพื่อไทยเนี่ยจะเอานำเสนอเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งหรือว่าจะมีตัวคนอยู่แล้วนะครับ ที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยป้อนขึ้นไปหาเก้าอี้นายกรัฐมนตรีก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งครับทีนี้แต่ กลายเป็นว่าการประโคมข่าวเนี่ยเอาอุ้งอิงเนี่ยคะแนนความนิยมในนิดาโพลเนี่ยขึ้นมาเบียดนะครับเบียดกับลุงตู่โดยเฉพาะเป็นคนรุ่นใหม่แล้วบอกตรงๆได้เลยครับว่าที่ผมดูการเมืองมาอายุห่างกันเยอะครับเพราะว่าอุ้งอิงเนี่ยอายุยังไม่เท่าไหร่เลยครับแต่ลุงตู่เนี่ยไป6แล้วครับผมเลข6แล้วแต่อุ้งอิงเนี่ยอยู่แค่เลข3เองครับผมทีนี้ต้องมองเป็นเหตุเป็นผลว่าคือคนรุ่นใหม่มันมีเยอะ คนรุ่นใหม่มันมีเยอะเชิงนโยบายของ เพื่อไทยเนี่ยขายอะไรรู้ไหมครับ ขายอยากให้ประชาชนอยู่ดีกินดีปากท้องประชาชนอยู่ดีกินดีนะครับนี่คือเพื่อไทยขายนโยบายนี้นะครับขายนโยบายโดยหยิบยกอดีตนายกรัฐมนตรี ก็คือคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยเข้ามาป้อน เขาเรียกว่าอาหารเสริม หลักการเมืองคืออาหารเสริมเพราะว่าอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณเนี่ยเคยทำอะไรไว้นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จ ก็จะเอาอุ้งอิงที่หน้าตาเหมือนคุณทักษิณนี่มาเป็นโลโก้แล้วก็ป้อนอาหารเสริมให้กับประชาชนกลายเป็นประชาชนส่วนหนึ่งนะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่แล้วด้วยเนี่ย ก็จะเทคะแนนเสียงไปให้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วมันมีบางคนที่ วิจารณ์ให้ผมฟังนะครับว่าอาจจะเป็นว่า อุ้งอิงเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเคยเรียนเคยอะไรเป็นไฮโซ ก่อนหรือเปล่าจะมาทำงานการเมืองแทน สมัยจะทำให้เหมือนคุณทักษิณได้หรือเปล่า เอาง่ายๆครับเดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้ฟังเลยครับว่า อาจจะทำไม่เหมือนคุณทักษิณนะครับอาจจะทำไม่เหมือนซะ 100% แต่ต้องเข้าใจระบบระเบียบของคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับ คุณอุ้งอิงเนี่ย เขาอยู่ในเส้นทางการเมืองกับคุณทักษิณตั้งแต่คุณทักษิณ เป็นนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับจากที่ผมดูข่าวมาตลอดและที่สองคือพอเขาตามมาเนี่ยต้องบอกตรงว่าเขาคุกคีอยู่กับคุณทักษิณนะครับแล้วก็เป็นลูกรัก แต่ทีนี้ จะถ่ายทอดคือสายเลือดมันจะไม่ทิ้งกันหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าเข้ามาทำได้ดี ดัน มีเลือกตั้งมาดันชนะแล้วดันเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องบอกตรงๆว่า ถ้าชนะ ประชาชนต้องบอกได้ง่ายๆครับว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยมาแรงกว่า เพราะว่าหนึ่งมันมี ที่ผมได้ไปคุยกับหลายๆคนนะครับที่เป็นคนรากหญ้าเขาก็บอกว่าบ้านเมืองเนี่ย มันจะเต็มไปด้วย ฝูงแร้งฝูงนกฝูงกามาจิกกินเหมือนเนื้อ เหมือนไอ้ คือเศษ วัวมันล้มลงนะครับ ก็มีแร้งมีกามาจิกกิน แต่ไม่มีใครทิ้งประโยชน์ให้เลย ไม่มีใครทิ้งประโยชน์ให้เลย กับวัวตัวนี้ไม่มีใครทิ้งประโยชน์ให้ กลายเป็นว่าก็เหมือนประชาชนเป็นไฮยีน่าฮะ มาเพื่อกินเศษไอ้ของพวกนี้ เหลือเศษประชาชนก็เป็นไฮยีน่าวิ่งมานั่งเฝ้ารอเศษของพวกนี้กินต้องบอกตรงๆครับว่าตอนนี้นะครับทำไมพิธาลิ้มเจริญมาแรงแล้วก็ ออกไปนะครับหาเสียง ตามเขตภาคอีสานนะครับ ออกไปหาเสียงตามเขตภาคอีสานและชูนโยบายนะครับชูนโยบายปากท้องนะครับ ต่างคนคือจะสู้กันจริงๆจะต้องบอกตรงว่าจะต้องชูนโยบายปากท้องแล้วก็เรื่องสำคัญก็คือ การกินอยู่ของประชาชน ลุงตู่พรรคพลังประชารัฐก็ต้องทำเช่นกันนะครับเพื่อไทยอุ้งอิงทำนะครับลุงตู่พลังประชารัฐก็ต้องทำแล้วก็พิธาลิ้มเจริญก้าวไกลก็ต้องทำเหมือนกันแต่ทีนี้ต้องบอกตรงๆว่านิด้าโพลเนี่ยก็อาจจะไม่แน่นอนนะครับคะแนนเสียงประชาชนอาจจะเทไปส่วนหนึ่งต้องบอกตรงๆครับโพลเนี่ยมันก็อาจจะผิดได้เพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่สสและขึ้นอยู่ที่พรรคการเมืองด้วยส่วนหนึ่งนะครับ หากมีสสและพรรคการเมืองนะครับเพิ่มขึ้น เอาง่ายๆหลายๆคนอย่างที่บอกครับก็ต้องพยายามให้ตัวเองโลดแล่นนะครับในสื่อแล้วก็มีชื่อ เอาง่ายๆประชาชนตาสีตาสาไม่ได้รู้หรอกครับแต่ถ้าโผล่ไปอยู่ในสื่อบ่อยๆนะครับพอมีการเลือกตั้งมันก็คนนี้พรรคนี้นี่หว่าคนนี้พรรคนี้นี่หว่าประชาชนก็จะเข้าใจได้ง่ายแต่ตอนนี้ต้องบอกตรงๆครับ มันเกี่ยวกับเรื่องสภาวะเศรษฐกิจบ้านเรามันก็ไม่ค่อยจะดีนะครับประเด็นที่1ประเด็นที่2เนี่ย คือคนรุ่นใหม่เนี่ยมันมีขึ้นมาเยอะแล้วครับ คนรุ่นเก่าเริ่มถดถอยแล้วก็ไปจากโลกนี้ก็เยอะเหมือนกัน คนรุ่นเก่าเนี่ยถ้ามีความคิดแนวเดิมๆอยู่นะครับแต่ไม่ได้บริหารประเทศให้เจริญรุ่งเรืองเนี่ยต้องบอกตรงๆว่า คนรุ่นใหม่เขาก็จะเลือกคนที่อายุน้อยแล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่มาบริหารประเทศแต่ถามว่าศักยภาพนั้น จะเต็ม 100% หรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับเราต้องพิจารณาเอาแต่ผมว่าทุกคนนะครับ ก็เหมือนกันทั้งหมดจากวัยเด็กสู่วัยหนุ่มสาวแล้วก็วัยทำงานแล้วก็ไปถึงวัย ชราเนี่ยคือทุกคนมีศักยภาพหมดแล้วครับแต่ขึ้นอยู่ว่าจะทำเรื่องใดแล้วก็ไม่มีการว่าอีกฝ่ายหนึ่งให้คนของพวกของตัวเองเนี่ยไปเตะตัดขา เอาง่ายๆครับอย่างเคสของธนาธรเนี่ยต้องบอกตรงว่าธนาธรเนี่ยมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีสูงครับตอนนั้น ต้องบอกตรงว่าธนาธรมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีสูงแต่ถามว่าธนาธร คือดวงวาสนาไม่ถึงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง อาจจะดวงวาสนาไม่ถึงทีนี้ต้องบอกตรงๆว่าคือ การมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเส้นทางมันก็ต้องถูกต้องด้วยทั้งหมดครับเพราะว่าตอนนั้นธนาธรโดนตัดสิทธิ์เนี่ยมาจากที่ตัวเขาเองนะมีชื่อ ในสื่อนะครับจริงๆถ้าเล่นการเมืองนะครับเข้ามาตั้งพรรคตั้งอะไรเนี่ยต้องรีบถอนชื่อออกมาจากสื่อนะเดี๋ยวนั้นนะครับให้เร็วที่สุดจนกว่าชื่อมันจะออกมานะครับผมทีนี้ตัวนี้ต้องบอกว่าพิธาลิ้มเจริญพรรคก้าวไกลเนี่ย เอาคิดเป็นเหตุเป็นผลครับ เขาก็คือนางเงาของอนาคตใหม่ แต่ตำแหน่งนี้ต้องมามอบให้เขานะครับ เพราะว่าดวงเป็นชะตาฟ้าลิขิตตำแหน่งนี้ก็เลยต้องมาตกที่เขานะครับแต่ทีนี้อีกส่วนหนึ่ง ต้องมองไป เป็นเหตุและเป็นผลนะครับว่า หลายๆคนที่เข้ามาเล่นการเมืองแล้ว โดนตัดสิทธิ์ไปหลายๆคนนะครับที่ดังๆมีชื่อหลายๆคนนะครับ คุณปรีนาอย่างเงี้ยนะครับคุณศิระเจนจาคะอย่างเงี้ย คนพวกนี้ที่เข้ามาเล่นการเมืองปุ๊บ ต้องบอกตรงๆครับ ถ้าไปเปิดหน้าหรือเปิดอะไรให้เขา คือเปิดหน้าให้คน เห็นแล้ว คืออย่าได้กลัวการตรวจสอบครับเพราะว่าถ้ามันตรวจสอบมาหรือมีข่าวแล้วเขาไปร้องถึงศาลรัฐธรรมนูญหรืออะไรเกี่ยวกับนักการเมืองเนี่ยถ้าเขาตัดสินมานะครับมันจะมีประวัติอยู่เอาง่ายๆพอมีประวัติเสร็จปุ๊บพอเขาร้องไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ทุกคนปิวเลยเหมือนตอนนั้นคุณ ปรีนาเนี่ยกับคุณศิระเนี่ย ไปลุม ท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับ ไปลุมคุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท กลายเป็นว่า พอมันเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาทุกอย่างมันต้องโดนตรวจสอบนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปหาทั้งสองคนนั้นเลยนี่คือถ้ามองมุมผมนะฮะผมมองว่าเป็นกรรม เป็นกรรมที่ทำแล้วมันย้อนกลับไปมันย้อนกลับไปทีนี้ ให้มุมความเป็นจริงอีกเรื่องนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกมุมความเป็นจริงอีกเรื่องนึงว่า ประชาชนเองเนี่ยคือปากท้องของประชาชนเนี่ยมันสำคัญ แล้วก็ประชาชนตอนนี้ต้องเข้าใจด้วยครับสภาวะโควิด -19 เนี่ยมันเข้ามาในบ้านเราเสร็จปุ๊บมันเข้ามามันมีผลกระทบกับการท่องเที่ยวเศรษฐกิจและปากท้องประชาชนกลายเป็นว่าบ้านเราเนี่ยมีการอุดหนุนการท่องเที่ยวจากชาวต่างชาตินี่มีจำนวนเยอะพอเกิดสภาวะโควิด -19 เนี่ยไม่มีชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาเที่ยวกินในประเทศ ด้วยศักยภาพและกำลังของคนไทยเองเนี่ยไม่สามารถกินเที่ยวภายในประเทศได้มากมายขนาดนั้นกลายเป็นว่าตอนนี้ทุกอย่างก็คือพังไปทั้งหมดนะครับ และทีนี้มันมาประจวบกับว่า มันสวนทางกับที่ว่าลุงตู่นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันต้องไปกู้เงินมานะครับเพื่อช่วยเหลือประเทศแต่กู้มาจำนวนเยอะเสร็จปุ๊บมันก็เกี่ยวกับเศรษฐกิจครับแล้วก็ตอนนี้ประชาคมโลกก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสงครามแล้วก็มีพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยราคาน้ำมันจึงพุ่งขึ้นสูงนะครับน้ำมันพุ่งขึ้นสูงทีนี้ต้องบอกตรงครับน้ำมันพุ่งขึ้นสูงแล้วเกี่ยวกับอะไรคือหนึ่งเกี่ยวกับสภาวะที่คนไม่มีงานทำเจ้าของกิจการปิดกิจการไปเยอะแล้วก็เลิกจ้างนะครับเลิกจ้างเสร็จปุ๊บมามีผลกระทบอะไรย้อนกลับมามีผลกระทบเกี่ยวกับ การตกงานนะครับตกงานจ้างงานอะไรต่างๆมันมีผลกระทบหลายอย่างทำให้ บอกตรงๆครับว่าภาษีหลายอย่างขอขึ้น หลายๆตัวขอขึ้นราคา ก็ต้องมีการเพิ่มภาษีนะครับเพิ่มภาษีอีกไม่นานก็ประกันสังคมก็ต้องเพิ่มแวตเข้าไปนะครับประชาชนมีปัญหาทีนี้เอาเป็นว่าตอนนี้ในยุคหน้านี้นะครับพ.ศ. 2566 เนี่ยประมาณต้นปีนะครับก็จะมีการเลือกตั้งใหม่ครั้งใหญ่ตอนนี้ต้องบอกตรงๆว่าหลายพรรคการเมืองเนี่ยลงพื้นที่ไปแล้วครับก้าวไกลเนี่ยลงภาคอีสานอย่างหนักเพราะว่าก้าวไกลหวังจะแบ่งคะแนนเสียงจากภาคอีสานมาให้จำนวนมากนะครับแล้วก็เพื่อไทยเนี่ยก็ลงพื้นที่ภาคอีสานเหมือนกันครับ คือพรรค ที่ว่ามันมีฐานเสียงจำนวนมากอยู่แล้วก็ประชาชนมีอยู่จำนวนมากกว่าภาคอื่นภายในประเทศตอนนี้ครับก็ต้องบอกตรงๆครับ ว่าหากมีเลือกตั้งปี66นะครับเลือกตั้งใหญ่ นะครับเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ก็มีแคนดิเดตด้วยกันนะครับทั้งหมด3คนนะครับคาดว่านะครับ คนแรกก็ นิดาโพให้คะแนนนำมาเลยครับก็คือ พิธาลิ้มเจริญนะครับ หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ เอาเป็นว่าคะแนนนำมานะครับแล้วก็อันดับ2เป็นลุงตู่นะครับ นายกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็คือเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมาเป็นอันดับ2นะครับ ก็อันที่3เนี่ยก็ลดต้นคอนะครับของลุงตู่เลยนะครับหายใจลดต้นคอเขาเรียกก็คืออุ้งอิงนะครับแพทองธารนะครับชินวัตรลูกสาวคนเล็กของ นายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรครับทั้ง3คนนี้เป็นพรรคใหญ่ครับ พิธาลิ้มเจริญเนี่ยพรรคก้าวไกลครับผมพลังประชารัฐเนี่ย ลุงตู่ครับ ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับแล้วก็อันที่3เนี่ยเพื่อไทยนะครับอุ้งอิงนะครับแพทองธารชินวัตรครับผมเอาเป็นว่าทั้ง3คนเนี่ย จะเป็นใครนะครับที่มาชิงตำแหน่งนายกนะครับก็ต้องว่ากันไปเพื่อไทยอาจจะไม่ส่งอุ้งอิงก็ได้ใครจะไปรู้เพื่อไทยอาจจะมีตัวนะครับแต่หลายๆคนก็มองเกมนี้อยู่แล้วครับว่า คนรุ่นใหม่เนี่ยค่อนข้างมาแรงช่วงนี้นะครับ คนรุ่นเก่าเนี่ยคือจะต้องหลบให้หรือว่ายังไงอีกเรื่องหนึ่งหรือว่าคนรุ่นเก่าจะมีแผนการหรือแผนเกมที่ดีนะครับ เพื่อเตะตัดขาให้ล่วงลงไปนะครับ ทั้งสองคนล่วงลงไปก็อาจจะเป็นไปได้ ลุงตู่อาจจะมายึดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกสมัยหนึ่งก็ได้ครับ ลุงตู่เนี่ยต้องบอกตรงๆว่าคือ คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลครับ ลุงตู่ อาศัยบุญวาสนาหรือดวง เอาเป็นว่าถ้าอาศัยบุญวาสนาเนี่ยลุงตู่อาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปก็ได้ครับ ต้องถามใจประชาชนว่ายังไงครับ ประชาชนคิดยังไง ก็ต้องว่ากันไปครับ เอาเป็นว่าหากใครชอบคลิปก็ขอคนละ1 Subscribe คนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องชำแหละอาจารย์คมนะครับ การเมืองจะเอามาตีแผ่ให้ฟังนะครับ ข้อมูลชัดเจน เพราะว่าเอาข้อมูลจากผู้อื่นมา ชัดๆ นั่นเองครับผม ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ท่านที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ครับผม ขอขอบคุณมากครับ